สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หวานเจี๊ยบ ญี่ปุ่นหวานเจี๊ยบ นุ่นวรนุช เชียร์ชิดติดขอบสนาม ให้กำลังใจสามีแข่งรถ ลงประเดิมแข่งรถสนามแรกของรายการ จี ที World Challenge Asia สองพันยี่สิบสาม ที่ฟูจิ สปีดเวย์เซอร์กิต ประเทศญี่ปุ่น สำหรับนักแข่งรถชื่อดัง ต๊อดปิติ นักธุรกิจทายาทรุ่นที่ สี่ ของตระกูลภิรมย์ภักดี สามีคนเก่งของนุ่นวรนุช นางเอกมากความสามารถในนามของทีมแข่งรถสัญชาติญี่ปุ่น มาเอซาวะเรซซิ่ง สามีลงแข่งประชันความเร็วทั้งที ศรีภรรยาก็ไม่พลาดเดินทางมาส่ง แรงเชียร์กันอย่างใกล้ชิด เรียกว่าติดขอบสนามกันเลยทีเดียว โดยนุ่นได้โพสต์รูปภาพลง ไอ จี พร้อมกับแคปชั่น มาเอซาวะเรซซิ่ง และ แฮชแท็ก แฮชแท็ก มาเอซาวะเรซซิ่ง แฮชแท็ก มาเอซาวะ แฮชแท็ก ปิติภิรมย์ภักดี แฮชแท็ก นาโอคิโยโกมิโซะ ซึ่งแฟนๆ ต่างก็ได้โฟกัสที่รูปคู่ของทั้งสองคน เพราะทั้งสองคนมักจะไม่ค่อยได้ถ่ายรูปคู่ แล้วนำมาลงโซเชียลให้แฟนๆ ได้เห็นกันบ่อยมากนัก ด้านไอจีของหนุ่มต๊อดเอง ถึงแม้จะไม่ได้ลงรูปคู่กับภรรยา แต่ก็ลงรูปบรรยากาศก่อนการแข่งขัน รวมถึงรูปบรรยากาศกับคนสำคัญในทีม พร้อมกับมีแคปชั่นว่า Racing with เอ็ม ซี Hashtag Maezawa Racing Hashtag Maezawa Sasuku งานนี้แฟนๆ ไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์แซวถึงความน่ารักของทั้งสองคนว่า หาดูยากมากรูปคู่ รักทั้งคู่ ดีใจที่สุดที่ได้เห็นรูปคู่สุดเท่ มีออกมาให้แฟนๆ เห็นบ่อยๆนะคะ น่ารักมากๆ เจแปนหวานเจี๊ยบเลยงับ พบคนข้างรักเป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ